สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะ สิ่งที่ทุกคนรอคอยมันก็เริ่มต้นแล้วนะครับสำหรับ rom ในเวอร์ชัน พี ซี นะ แต่ตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นเวอร์ชันทดสอบเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในเวอร์ชันทดสอบกันนะว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจและมันแตกต่างจาก mobile version บ้างนะครับ หน้าตาส่วนแรกตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการล็อกอินนะ การล็อกอินตรงนี้ก็จะใช้ ไอ ดี จาก Apple Google แล้วก็ Facebook นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะทดลองเล่นก็เข้าในส่วนของเกมนะ เดี๋ยวผมก็จะล็อกอินเข้าเกมก่อนละกันนะครับ แล้วก็ไปดูรายละเอียดในเกมกันนะ เมื่อเราเข้ามาในเกมแล้วเราก็ต้องไปดูส่วนสำคัญก่อนนั่นก็คือ Setting นั่นเองนะอ่ะเราเข้าไปดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ ในส่วนของ Setting หรือการตั้งค่า ข้อมูลตรงนี้ก็จะอ้างอิงมาจากในส่วนของ Mobile Version เก็บทั้งหมดนะครับ มันก็จะมีเพิ่มมาตรงตัว Resolution ขนาดหน้าจอนะ ที่เราสามารถกำหนดได้นะครับ ว่าจะเอาขนาดหน้าจอเท่าไหร่นะ หลังจากที่เราดูการตั้งค่าคำสั่งทั่วไปไปแล้วนะครับ ต่อมาเราก็มาดูในส่วนของการตั้งค่าคีย์บอร์ดบ้าง การตั้งค่าคีย์บอร์ดตรงนี้นะ มันก็จะเป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับ ตั้งค่าปุ่มทิศทางนะ ตั้งค่าปุ่มการกดคำสั่งต่างๆนะครับ นี่มันก็จะมีสล็อต skill มาให้นะ แล้วก็กดคำสั่งอื่นๆอีกมากมายนะครับ มันก็มีแยกแยะให้เยอะแยะนะ รายละเอียดเดี๋ยวรอแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนละกันนะครับ แล้ว และจะมาแนะนำกันอีกทีหนึ่งนะ ปุ่มบังคับคีย์บอร์ดตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหม ก็ต้องบอกว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อ่ะ ผมก็ลองตัวอย่างเปลี่ยนปุ่มทิศทางละกันนะอ่ะ เราก็เปลี่ยนเป็นปุ่มอื่นนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะนี่นะครับกำลังเปลี่ยนปุ่มทิศทางอยู่นะ อ่ะตรงนี้เราก็เปลี่ยนปุ่มทิศทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนอื่นๆล่ะก็ยังไม่มีอะไรนะ ปุ่มทิศทางนะครับเมื่อเราเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็จะถูกบันทึกไว้อัตโนมัตินะโดยที่เราไม่ต้อง มาเปลี่ยนหลายๆรอบนะ เรามาดูหน้าจอของเกมบ้างนะครับหน้าจอของเกม ก็จะเห็นความแตกต่างระหว่าง พี ซี version กับ Mobile version นะ พี ซี version เนี่ยมันจะ มีตัวอักษร หรือปุ่มต่างๆที่ถูกตั้งค่าไว้จากคีย์บอร์ดนะครับ ขึ้นมาแสดงให้เราเห็น ซึ่งผู้เล่นก็สามารถกดปุ่มบนคีย์บอร์ดได้เลยนะเพื่อ ใช้ไอเทมใช้ skill นะครับกดเปิดฟังก์ชันปิดฟังก์ชันได้นะ เนี่ยนะครับอันนี้ผมก็กดปุ่มบนคีย์บอร์ดนะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม Teleport อ่ะอันนี้ก็กดปุ่มบนคีย์บอร์ดเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ในส่วนของการทดสอบ พี ซี version ในเวอร์ชัน Beta หรือเวอร์ชันทดสอบ มันก็จะไม่มีอะไรแตกต่างจาก Mobile Version นะครับ มันจะแตกต่างเพียงแค่ มีคีย์บอร์ดขึ้นมา เพื่อให้ผู้เล่น สามารถ บังคับนะครับจากคีย์บอร์ดได้หรือกดคำสั่งจากคีย์บอร์ดได้เท่านั้นนะ สำหรับ พี ซี version นะครับ ผู้เล่นคนใดที่รออยู่นะ ก็รอให้ ทดสอบตรวจสอบแก้ไขแก้บั๊กอะไรต่างๆให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อนนะครับและรอทีมงานเขาประกาศ เปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะสำหรับ พี ซี version นะ ดังนั้นใครที่รออยู่ตอนนี้ก็แนะนำให้รอต่อไปนะครับเล่น Mobile Version ไปก่อนนะ สำหรับผู้เล่น sea นะครับแต่ในส่วนผู้เล่นจีนนะผู้เล่น China ก็ ข่าวลือนะครับมีข่าวลือมาว่าตัว พี ซี version อาจจะไม่อยู่ในแผนของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับนะ อันนี้เป็นแค่ข่าวลือเฉยๆนะ สุดท้ายก็ ไม่มีอะไรจะ แนะนำเยอะนะครับสำหรับตัว พี ซี version นะ ก็ตามที่ได้เกริ่นไปตอนต้นแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ